โอ๊ยชิบหายแล้ว ปั่นจักรยานภาษาอะไรอ่ะ ไปดูตามม้าตาเรือเลยอะ พ่อแม่ไปสั่งสอนหรือไงฮะ
จริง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  หาคะ ทำไมตรงนี้มันเป็นหลุมล่ะคะ
มีคนเอาถนนไปกินน่ะลูก ลูกก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกัน
ใช่ค่ะ มันก็เหมือนกับที่พวกเราต้องเคารพกฎให้ได้ ก่อนที่จะหวังให้คนอื่นมาเคารพกฎเหมือนกัน